สวัสดีครับอีกครั้งนะครับสำหรับตลาดไทยนะครับ SET50 Index Futures นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ดีนะครับ เป็น Bull Trap แล้วก็เป็น Bear Trend from the Open เลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ดีมากนะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคนที่เล่น short นะครับ ก็วันนี้ range ทั้งหมดเลยนะครับของทั้งวันเนี่ย เกือบ 15 point นะครับ ซึ่ง range อย่างเงี้ยก็จะทำเงินได้ดีหน่อยนะครับ ไม่เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมานะวันนี้ถือว่า range นี้ดีนะครับ ก็ อย่างที่ พูดไว้เมื่อเช้านะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีอีก leg หนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไป test ตัว low นะครับของวันที่ 18 นะครับ แต่ว่า เมื่อเช้านี้เรา gap up นะครับ แล้วก็มี Good Bull Bar 2 บาร์นะครับ เป็นบาร์ที่ 1 นะครับ เป็น Good Bull Bar close on high แล้วก็มี follow through นะครับ ซึ่ง กลายเป็นว่า 2 บาร์เนี่ยกลายเป็น bull trap ไปเฉยเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว อย่างน้อยก็ น่าจะมี pullback แล้วก็มีอีก leg หนึ่งขึ้นไปนะครับ จะสังเกตว่า มี pullback ลงมาเป็น wedge bottom นะครับ ก็คืออันนี้คือ wedge เป็นอย่างนี้นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นี่นะครับ wedge คือเลขที่นี้อันนี้เป็น 1 นะครับ 2 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ 3 นะครับ แล้วก็ แต่ว่า fail นะครับ ดูจากชุดที่ขึ้นไปเนี่ยเป็น bull doji 2 ตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มี bear bar close on low นะครับ ในบาร์นี้นะครับ บาร์ที่เวลา 10โมง50นะครับ ก็เป็นบาร์สำหรับการ short นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ถ้า short ลงมาเนี่ยก็ยังเสี่ยงนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าลงมาก็ bull buy ลงมาก็ bull buy พยายามจะทำ wedge bottom นะครับ เพื่อจะเป็นแล้วก็ 50% pullback เห็นไหมครับ ระยะที่ pullback ลงมาเนี่ยประมาณ 50%นะครับ bull ก็พยายามจะทำ resumption ขึ้นไป ที่ข้างบนเนี่ยนะครับ เป็นอีก leg หนึ่งอย่างน้อยขึ้นไป ซึ่งผมก็ได้ก็คาดว่าน่าจะมีขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่า wedge bottom เนี่ย fail นะครับ แล้วก็บาร์เนี่ยเป็นบาร์แรกที่ short นะครับ ซึ่งผมก็ short bar นี้แหละครับ บาร์นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรา short bar นี้นะครับ เราตั้ง stop ไว้ที่นี้นะครับ ประมาณ 2 เท่านะครับ 2 เท่าของก็ exit ที่ประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณแถวแถว ตอนบ่ายนะครับ ต้อง exit ตอนบ่ายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็ กลายเป็นว่า ผม exit ไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยผมไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ รู้สึกจะ exit ไปที่ก่อนหน้าที่จะถึงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยพอดี น่าเสียดายมากนะครับ ช่วงบ่ายเป็นช่วงที่ดีมากนะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้ผมไปฉีดวัคซีน นะครับโควิดเข็มที่ 4 นะครับ ก็อันนี้เลย ไม่ได้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆ range ของบ่ายเนี่ยเยอะกว่า range ของช่วงแรกนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมก็ไม่นึกนะครับว่ามันจะลงมา ลึกนะครับก็วันนี้เป็น outside down นะครับ outside down ครับก็เราปิดที่ low นะครับพรุ่งนี้ก็ เพิ่มโอกาสที่พรุ่งนี้จะ ลงต่อนะครับ อันนี้ชัดเลยนะครับ ก็ เพราะวันนี้เป็น outside down นะครับ outside down ก็คือ เบรกขึ้นเหนือ high of yesterday นะครับ แล้วก็เบรกลงต่ำกว่า low ของเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็น pattern อันนี้เป็น inside นะครับ อันนี้เป็น outside ก็คือ range เนี้ย ใหญ่กว่าทั้งวันเนี่ยใหญ่กว่า range ของเมื่อวานนี้ทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไม่ใช่นะ อันนี้เป็น range ของ วันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 ซึ่งเป็นวันอังคารนะครับไม่ใช่เมื่อวาน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น outside down นะครับ ถ้าไปดูใน daily chart จะเป็น เนี่ยครับ จะเห็นเป็น outside down นะครับ นะครับ แล้วก็ปิดที่ low นะครับ แล้วก็อยู่ใต้ MA แล้วที่สำคัญก็คือ พอมีบาร์นี้ขึ้นมาแล้วไม่สามารถปิด gap นะครับที่ low ของ ตัวนี้ได้นะครับ ก็สามารถวัด measure move นะครับวัด measure move target นะครับ คือจริงๆแล้วผมคิดว่าอย่างน้อยน่าจะขึ้นไปแตะสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่า bull เนี่ย weak มากเลยนะครับ ไม่สามารถเอามาแตะ เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่คาดครับ ก็น่าจะยัง เล่นลงอยู่นะครับ เล่น short ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไหลลงมาเรื่อยๆ อย่างที่บอกครับ ผมยังมองว่ายังต่ำกว่า low ของวันที่ 8 มีนานี้นะครับ ซึ่งเราก็วัดระยะเนี่ยจาก range เนี้ยลงที่เบรกลงมาเนี่ยนะครับ ก็โดยที่มี bar เนี้ย confirm ว่าน่าจะลงมานะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ลงไปนะครับ เป็น outside down นะครับ outside down เนี่ย มีโอกาสสูงที่วันพรุ่งนี้จะกลายเป็น inside นะครับ ถ้าเป็นพรุ่งนี้เป็น inside bar ก็คือพรุ่งนี้ range อยู่ใน ระหว่างคือไม่ต่ำกว่า low ของ วันนี้นะครับ แล้วก็อยู่แล้วก็ high ก็ไม่สูงกว่า high ของเมื่อวานนะครับ ก็เราเป็น bull bar ปิดที่ high นะครับ ก็จะกลายเป็น pattern IOI แล้วก็เป็น pattern กลับตัวได้เหมือนกันนะครับ คืออาจจะ trap นะครับ bull ที่ซื้อเนี่ยอาจจะ trap bear ตัวนี้ซึ่งดีนะครับ ถ้าสามารถ trap bear ของวันนี้ได้นะครับ จะมี bear ที่ short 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 แล้วก็อยู่ใน position วันนี้แน่นอนนะครับ เพราะทุกคนคาดว่าพรุ่งนี้จะลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ short มาเนี่ยก็ยัง hold position อยู่นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิดนะครับ อย่างเช่น gap up แล้วก็ sideway แล้วก็ปิดที่ high ของวันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ trap bear ชุดนี้นะครับ ก็ทำให้ bear เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแล้วก็อย่างนึงก็จะเป็น wedge bottom แบบนี้ด้วยนะครับ เป็น 1 2 3 เพราะว่าวันนี้ low ลงไปต่ำ low ของวันที่ 27 เนี่ยเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถจะนับเป็น wedge นะครับได้นะครับ ซึ่งแม้ว่าจะไม่เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่มันดู เหมือนมากกว่าคือน่าจะ ลงต่อนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นไปได้นะครับที่พรุ่งนี้นะครับ อาจจะเป็น bull bar close on high แล้วเป็น inside นะครับ ถ้าเป็น pattern IOI นะครับ ก็คือ inside outside inside เนี่ย แล้ว bar เนี้ย bar ของพวกนี้ close on high นะครับ ก็จะเป็น set up นะครับสำหรับ wedge bottom นะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ กลับตัวขึ้นไปได้ เพื่อจะไป ที่ high ของ วันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 นะครับ ตอนนี้ gap ของวันที่ 18 low เนี่ยยังไม่ถูก ปิดเลยนะครับ ก็โดยที่มี bear bar ตัวนี้ close on low เนี่ย ดูเหมือนจะลงมากกว่าที่ จะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปไกลอยู่นี่นิดนึงนะครับ เพื่อให้เล่น short นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ได้ short ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นลงมาต่ำขนาดนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะลงมารวดเดียวนะครับ จนถึง low ของเมื่อวานเลยนะครับ เพราะว่ามัน gap up ขึ้นไปไกลนะครับ แล้วก็ลงมาเยอะเลยนะครับถ้าใครที่ short ตรงนี้นะครับ แล้วถือไว้ทั้งวันนะครับ ถือไว้จนถึงก่อนปิดตลาดเนี่ยก็ได้กัน กี่จุดนะครับ เดี๋ยวลองวัดกันดูนะครับ ก็ถ้า low สุดเลยเนี่ยก็ 13 เกือบ 13 จุดนะครับ ถ้าที่ปิดตลาดที่ close นะครับ ก็ประมาณ 10 ประมาณ 11 12 จุดนะครับ ก็ 10 จุดนี่เยอะใช้ได้เลยครับ 10 จุดนี่ถือว่าเป็น swing setup ที่ดีมากนะครับสามารถได้ reward เนี่ยมากกว่า risk หลายเท่านะครับ ซึ่งถ้าเทรดแบบนี้บ่อยๆนะครับ trader equation เนี่ยก็จะเป็นบวกแน่นอนนะครับ น่าเสียดายที่ว่า วันนี้มีธุระนะครับ ก็กลายเป็นวันที่มีธุระก็ดันเป็นวันที่ทำเงินได้เยอะ <laughs> วันที่ว่างก็ดันกลายเป็น range แคบๆประมาณ5 point 4 point นะครับน่าเบื่อจริงๆนะครับ ถ้ามีอย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็คงเทรดสนุกนะครับในเทรดยูโรได้เงินนะครับ มาเทรด SET50 ได้เงินน้อยนะครับ ก็ นะครับยูโรนี้ก็ ดีนะครับ ก็ลงมานะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็น trap นะครับ แล้วก็กำลัง pull back ลงมานะครับ เงินยูโรนะครับไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราพูดถึง SET50 เดี๋ยวกลายเป็นพูดถึงเงินยูโรไปนะครับ ก็สั้นๆนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับ อย่างที่เรียนก็คือผมยังมอง เล่น short ต่อนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ก็มีอย่างที่เรียนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็น inside bar นะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคนถ้าเกิดใครที่เล่นเป็น day trade ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็น อย่าเพิ่ง short เลยนะครับ ก็อาจจะต้องรอดู เหมือนทุกวันนะครับ ก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าพรุ่งนี้อาจจะเปิด gap up ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ยังไม่แน่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ